เรื่องต่อไปครับจะพาไปทานชีสเบอร์เกอร์ครับที่หน้าตาดูดีมาก และชื่อร้านก็เข้ากับหน้าตาเบอร์เกอร์ ชื่อร้านว่าดูดีดูดีบายโด่งที่จังหวัดสุรินทร์กันเลยครับ ชีสเบอร์เกอร์ที่หน้าตาน่าทานที่เห็นอยู่นี้นะครับไม่ใช่ฝีมือของคนอเมริกันประเทศต้นตำรับชีสเบอร์เกอร์นะครับแต่เป็นฝีมือของพี่โด่งชาวสุรินทร์ในราคาเริ่มต้นชิ้นละ 85 บาททำขายวันละ 80 ชิ้นทำสดใหม่ชิ้นต่อชิ้นครับเมื่อลูกค้ามาสั่ง นอกจากชีสเบอร์เกอร์แล้วนะครับที่ร้านยังมีไข่กระทะแซนด์วิชและกาแฟโบราณ ซึ่งเพิ่งเปิดมาได้ 2 เดือน แต่ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วครับ ร้านตกแต่งสไตล์วินเทจขายที่บ้าน เข้ามาในซอยยุทธนาอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เรามาคุยกับพี่โด่งเจ้าของร้านกันเลยครับ สวัสดีครับพี่โด่งครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมโด่งนะครับฉัตรชัยฉัตรทองนะครับ เป็นเจ้าของร้านชีสเบอร์เกอร์ดูดีดูดีบายโด่งนะครับ ร้านนะครับอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ อยู่ถนนชนา ถ้าเกิดเป็นทางเข้าก็แถวเข้าทางนครชัยแอร์นะครับ จะใกล้และสังเกตได้ง่ายมากครับ
ร้านชีสเบอร์เกอร์ของพี่โด่งที่ขายอาหารไทยด้วย มีอยู่ไม่กี่ร้านในสุรินทร์ช่วยทำให้คนท้องถิ่นที่อยากทานเบอร์เกอร์แต่ไม่กล้าเข้าร้านฝรั่ง ได้ลองมาทานชีสเบอร์เกอร์ด้วยใช่ไหมครับ
เดิมก็จะมีอยู่นะครับ เป็นกิจการของชาวต่างชาติ แล้วเขาก็มีลูกค้าเฉพาะกลุ่มเป็นชาวต่างชาติ ซึ่งคนไทยพื้นบ้านอ่ะก็ไม่กล้าเข้าไปทาน ส่วนใหญ่ที่เบอร์เกอร์ก็จะมีที่KFC อะไรประมาณนี้แต่เราก็ก็มีอยู่2เจ้านะครับแต่เจ้าหนึ่งก็คนก็โอเคอยู่ แต่เราก็เราเน้น real ๆนะครับทำสดๆชิ้นต่อชิ้นเลยครับผมครับ
พี่โด่งคิดว่าเบอร์เกอร์ที่ดีต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างครับ
เบอร์เกอร์ที่ดีนะครับ คือวัสดุอุปกรณ์ต้องวัตถุดิบต้องดี แล้วก็คือต้องทำสะอาดแล้วก็ปรุงสดนะครับ ทางร้านเราเนี่ยจะเป็นเสิร์ฟชิ้นต่อชิ้นเลยทำใหม่ ไม่มีการมาอุ่นเนื้อหรือทำเนื้อเอาไว้ครับ
เมนูเบอร์เกอร์ที่ร้านมีอะไรบ้างครับ
แต่ตอนนี้ก็จะมีเบอร์เกอร์หมูเบอร์เกอร์เนื้อนะครับ ซึ่งเบอร์เกอร์หมูชิ้นเดียวเนี่ยเราจะขายในราคา 75 บาท ส่วนเนื้อชิ้นเดียวก็ 85 บาทนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น double หมูเนี่ยเราจะเพิ่มขึ้นอีก 10 บาท เนื้อก็เพิ่มอีก 10 บาท ซึ่งเป็นราคาที่ไม่แพงเลยสำหรับคุณภาพของเรานะครับ
ใครที่อยากลองทานชีสเบอร์เกอร์นะครับของร้านดูดีดูดีบายโด่งที่จังหวัดสุรินทร์ครับก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยนะครับ
เชิญชวนนะครับ ร้านเราก็ถ้าเกิดจะเข้ามานะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ 7 โมงเป็นต้นไปนะครับ แต่ถ้าเกิดมีออเดอร์ หรือต้องการสั่งหรืออะไรเงี้ยก็สามารถโทรศัพท์สั่งจองได้นะครับ
เบอร์เกอร์อาจทำให้พี่อิ่มท้อง แต่เบอร์น้องทำให้พี่อิ่มใจนะ